สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาสำรวจกวักมรกตที่บ้านของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปสำรวจ กวักมรกตเพื่อที่จะขายแล้วก็ดูการเจริญเติบโต ของกวักมรกต ที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ พาเพื่อนๆมาดูกระถางนี้ก่อนค่ะ กระถางนี้นะคะเป็นกระถางที่เราใช้ดินแกบขี้ไก่ค่ะทุกคน นี่คือดินแกบขี้ไก่ที่เราไป เอามาจากเล้าไก่ที่นานะคะ กวักมรกตใบแข็งแรงมากเลยค่ะทุกคน โตไวมากๆเลยนะคะ ดูยอดใหม่ ดูยอดใหม่ โตเร็วได้ใจมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ปลูกกวักมรกตอยากจะให้โตเร็วใบแข็งแรงใบหนา ก้านแข็งแรงใบแข็งแรงต้องหาดินปลูกที่เป็นดินแกลบขี้ไก่นะคะ เอามาผสมค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่ดินแกลบขี้ไก่ เราต้องการทดลองเปรียบเทียบค่ะทุกคนว่า ถ้าเราใส่กับไม่ใส่นะคะ กลุ่มนี้เราจะใช้มะพร้าวสับนะคะ ใบเขาก็จะอ่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม กอนี้นะคะ เราตัดใบเขียวออกนะคะ ก้านไหนเป็นก้านเขียวเราตัดออกเพื่อที่จะให้เหลือฟอร์ม กอด่างค่ะ นี่คือ วิธีการทำกอให้ด่างให้สวยนะคะ มาดูกันอีกรอบนะคะ ว่ากระถางนี้ดูทุกคนดูนะ กว่าเขาจะแทงยอดใหม่หน่อใหม่เนี่ย ช้ามากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาแทงหน่อ หรือว่ามีต้นลูกเร็วนะคะ เพื่อนๆก็ลองหาดินแกลบขี้ไก่เอามาโรยหน้าดินนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนดินค่ะ เคยใช้ดินแบบไหนนะคะ ก็ทดลอง ใส่ได้เลยนะคะ หมายถึงว่าเอามาโรยหน้าดินนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ ถ้าเราไม่ติดที่ว่าเราทดลอง เราก็จะเอาดินแกลบขี้ไก่มาโรยเพื่อที่จะเร่งต้นใหม่นะคะ จะทดลองแค่สัปดาห์นี้นะคะ พอถึงวันศุกร์เนี่ยกิกกี้ก็จะปฏิบัติการโรยละเพื่อที่จะได้มีต้นลูกเยอะๆนะคะทุกคน และที่สำคัญต้นเขาจะแข็งแรงมากๆ ใบเขาจะแข็ง ก้านเขาจะแข็ง เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะทุกคน มาดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ เป็นกระถางปลูกเพื่อเปรียบเทียบค่ะ ตอนนี้ยอดใหม่ของเขานะคะ นี่คือยอดนี้ ซึ่งยอดที่ทุกคนเห็น ยอดนี้นะคะ กับยอดนี้ เราใช้วิธีการเร่งยอดใหม่ ในช่วงระยะเวลา วันเดียวกันนะคะ เวลาเดียวกัน นะคะ เราเร่งยอดใหม่ แต่ปรากฏว่ายอดนี้พุ่งเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน โตเร็วมากๆ ตอนนี้กลุ่มนี้เพิ่งได้แค่นี้นะ และที่สำคัญค่ะ เขามีต้นน้องให้เรา หลายยอดเลยนะคะ ขณะเดียวกันต้นนี้นะคะ เนี่ยมียอดใหม่ ทุกคนดูยอดใหม่ใช่ไหม เนี่ยแบบนี้เลยยอดใหม่เนี่ย จะทันบ้านทันเมืองเขาไหมเนี่ย ถ้าโตแบบนี้เนี่ย ไม่โอเคเลยนะคะทุกคน โตช้ามากๆเลย แบบนี้โอเคกว่านะคะ มาดูกระถางหน้าบ้านกันดีกว่า โตเร็วอยู่นะ ใบแข็งแรงด้วย เราใช้ดินแกลบขี้ไก่นะคะ โรยหน้าดินค่ะ กระถางนี้ ใบแข็งแรง ชอบตรงใบแข็งแรงนี่แหละค่ะ ขายกระถางนี้ก่อนละกันเนาะ ตัดสดนะคะ ตัดสด ตัดสดก้านนี้นะ 350 บาท รวมส่ง ก้านนี้ก็ให้เลยค่ะ 350 บาท รวมส่ง ส่วนก้านเล็กก้านนี้นะคะ ก้านเล็กก้านนี้ขอ 199 แล้วกันค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ขอ 299 นะ ก้านนี้ 350 ก้านนี้ก็ 350 นะคะ ส่วนก้านเล็กๆแบบนี้นะคะ ก้านละ100นะคะ ก้านละ100ให้เลย ใครชอบก้านเล็กๆแบบนี้ ก้านละ100เนี่ย 100 นะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ โตเร็วมากทุกคน กระเพราก็งาม ดินดีก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เราใช้ดินแกลบขี้ไก่โรยหน้าดินนะคะ สำหรับ กระถางนี้นะคะ ก้านนี้นะคะถ้าเพื่อนรับนะคะ เขาไม่มีด่างแต่ลูกเขานะคะให้ด่างแบบนี้นะอันนี้คือก้านดั้งเดิมก้านแม่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ120 บาทนะคะ สำหรับก้านนี้นะ วันนี้ตัดสดดีกว่าเนาะ ขายตัดสด ส่วนก้านนี้ยังไม่ขายนะคะเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงลูก1 2ให้ลูกเขาโตก่อนนะคะ ส่วนก้านนี้ขายได้ค่ะทุกคน ก้านนี้ใครรับนะ399ใบใหญ่มากเลย399รวมส่งให้เลยค่ะ กระถางนี้นะ ส่วนก้านนี้โอเคได้ค่ะ ก้านนี้นะคะ350 บาทรวมส่งค่ะ ก้านนี้นะคะ เพื่อนๆแคปหน้าจอนะเพราะว่าจำไม่ได้นะบางที ราคาเนี่ย ไม่ได้อิงใครเลยนะคะทุกคน อิงตัวเองนะคะดังนั้นก็ไม่มั่นใจว่าเขาขายกันยังไงแต่อยากขายเท่านี้ค่ะ อย่างก้านกลุ่มนี้ถ้าเป็นก้านเขียวเราให้ก้านละ120นะคะถ้าซื้อหลายๆก้านเราก็ลดให้เหลือ100ค่ะ อย่างนี้ก็100นะ ก้านนี้เขาเลี้ยงลูกอยู่นะคะ รอก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ พอดี ลูกชาย เดินทางมาถึงหน้าบ้าน เดี๋ยวเปิดประตูบ้านให้ลูกก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ